วัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้ก็เพิ่งจบลงไปหมาดๆเลยครับ กับการแข่งขันนัดเปิดสนามของนักตบลูกยางสาวไทยของเรา ที่พบกับทีมอันดับ 2 ของโลกอย่างอิตาลี วันนี้ต้องขอยกนิ้วและปรบมือให้กับนักตบลูกยางสาวไทยของเราจริงๆครับ วันนี้ทุกคนช่วยกันได้ดีมากทำได้อย่างยอดเยี่ยมแล้ว เล่นกับเบอร์ 2 ของโลกได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ถึงแม้ว่าอิตาลีจะไม่มีอีกัวนูก็ตาม แต่ว่ายังไงอิตาลีก็คืออิตาลีครับ เขาทุบหนักกันจริงๆ แต่วันนี้สาวไทยของเราสามารถเล่นกับอิตาลีได้ถึง 5 เซตเลย โดยพ่ายไป 2-3 เซต ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วจริงๆครับ และวันนี้สิ่งที่น่าชื่นใจสำหรับทีมไทยของเราก็คือ ในเรื่องของระบบทีมถือว่าดีขึ้นกว่าซีเกมเยอะมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกมรับเกมรุกก็ช่วยกันได้ดีมากกว่าซีเกมมากๆ แต่อย่างไรก็ตามยังคงมีข้อบกพร่องที่เชื่อว่าจะนำไปพัฒนากันได้อย่างแน่นอนครับ โดยวันนี้ท็อปสกอร์ที่ทำแต้มสูงสุดให้กับทีมไทยก็น่าจะเป็นบีมครับ วันนี้สุดยอดจริงๆ ขึ้นแต่ละแต้มได้เยอะมากๆ ความเสถียรความมั่นคงถือว่าสุดปังครับ ในขณะที่คนอื่นๆ ก็ถือว่าช่วยกันได้อย่างเต็มที่แล้ว สุดยอดมากๆแล้วครับสาวไทย